สวัสดีค่ะ อยากจะฝากทุกคนนะคะ ฝากให้กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง Kru Wun เส้นไว้ด้วยนะคะ ข้อใดระบุหน้าที่ของอวัยวะในระบบย่อยอาหารได้ถูกต้องนะคะ ดูที่ข้อที่ 1 ค่ะ บอกว่าตับสร้างน้ำย่อยที่ช่วยให้ไขมันแตกตัว ข้อนี้ผิดเลยนะคะ เพราะว่าตับไม่ได้สร้างน้ำย่อยค่ะ ตับสร้างน้ำดี ส่วนข้อที่2นะคะ ตับอ่อนสร้างเอนไซม์เพื่อช่วยย่อยคาร์โบไฮเดรต เอนไซม์นะคะ มีหน้าที่ย่อยคาร์โบไฮเดรต ข้อนี้เอนไซม์ที่ย่อยคาร์โบไฮเดรตก็จะมีเอนไซม์อะไรบ้างคะ เอนไซม์มอลเทส เอนไซม์ซูเคส หรือไม่ก็เอนไซม์ แลคเทสนะคะ ที่สามารถย่อยน้ำตาลได้ หรือเอนไซม์อะไมเลสนะคะ ที่ย่อยแป้งได้ อันนี้เก็บไว้ก่อนนะคะ ส่วนข้อที่ 3 ลำไส้เล็กค่ะ สร้างกรดและเอนไซม์ เพื่อช่วยย่อยโปรตีน อันนี้ลำไส้เล็กนะคะ ไม่ได้สร้างกรด ข้อนี้ผิดค่ะ ส่วนข้อที่ 4 นะคะ ลำไส้ใหญ่ดูดซึมสารอาหารทุกประเภทเพื่อเข้าสู่เส้นเลือด ข้อนี้นะคะ ลำไส้ใหญ่เขาดูดซึมน้ำแร่ธาตุ วิตามิน แล้วก็สารอาหารที่เหลือนะคะ จาก ลำไส้เล็กค่ะ แต่ว่าไม่ทุกประเภทนะคะ ข้อนี้ผิด ข้อที่ถูกต้องคือข้อที่ 2 ค่ะ เลือกข้อ 2 ค่ะ